สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบง่ายๆของผมในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการขึงเชือกพยุงต้นหน่อไม้ฝรั่งในแปลงที่2ของผมกันครับซึ่งก็จะเป็นแปลงนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการทำคลิปในแปลงที่1ไปแล้วตรงจุดนู้นนะครับที่การทำก็จะเหมือนกันเลยกับในแปลงที่1นะครับซึ่งในครั้งนี้ผมก็ได้มีการมาปักเสาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเริ่มที่จะขึงเชือกพยุงต้นหน่อไม้ฝรั่งกันแล้วนะครับสำหรับในแปลงที่2นี้ผมก็จะใช้เสาที่มีขนาดความยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะครับก็คือฝังลงไปในดิน20เซนติเมตรแล้วก็สูงโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินที่1เมตรซึ่งก็จะมากกว่าในแปลงที่1ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับที่สูงขึ้นมาแค่80เซนติเมตรเท่านั้นสำหรับเชือกที่ใช้ผูกก็จะเป็นเชือกริบบิ้นลักษณะแบบนี้ครับซึ่งผมก็สั่งมาจากออนไลน์แล้วก็เหลือมาจากแปลงที่1เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำในแปลงย่อยแปลงนี้ก่อนนะครับซึ่งผมก็จะเซตระยะความสูงในการผูกเชือกอยู่ที่แค่30เซนติเมตรนะครับซึ่งก็จะน้อยกว่าในแปลงที่1ที่ผมเซตไว้40เซนติเมตรเนื่องจากว่าในแปลงที่2นี้ต้นไม้ฝรั่งของผมมันมีต้นเล็กแล้วก็ไม่สูงมากทำการใช้เชือกขึงรอบต้นหน่อไม้ฝรั่งเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะนำต้นหน่อไม้ฝรั่งเข้ามาในช่องว่างแล้วก็ใช้เชือกในการที่จะมัดในแต่ละช่วงต้นเพื่อให้ต้นหน่อไม้ฝรั่งตั้งตรงนะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการขึงเชือกพยุงต้นหน่อไม้ฝรั่งในแปลงที่2ของผมซึ่งก็เห็นครับว่าในแปลงที่2นี้ต้นจะเล็กกว่าแปลงที่1นิดนึงนะครับช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งของผมก็เริ่มจะมีหน่อแทงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปต่อไปครับว่าผลงานการปลูกหน่อไม้ฝรั่งของผมทั้งสองแปลงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ